สวัสดีจ้า สำหรับมื้อนี้เด้อค่ะ อีหล่าก็สิพามาเบิ่งการดึงไม้นะจ๊ะ หน้างานอีกหนึ่งอย่างนะคะ ของการตัดไม้ก็คือต้องดึงไม้เด้อค่ะเด้อ เป็นหยังคือได้ดึงก็ญ้อนว่าไม้มันอยู่ขอบนะคะ แล้วมันก็เอนอิหยังประมาณนี้ค่ะ มันบ่ได้เอนเข้ามาหาที่ของเรานะคะ ที่ที่เราตัดอยู่นะต้องจำเป็นต้องใช้คนดึงนะคะ
นะคะ
ถ้าต้นไม้ต้นเล็กๆ พอจะดึงไหวนะคะเฮาก็สิใช้คนดึงเด้อค่ะเด้อ แต่ถ้าต้นใหญ่นะคะเฮาดึงบ่ไหว อันนี้เฮาก็สิต้องใช้รถดันเด้อค่ะใช้แรงรถนะจ๊ะสำหรับแปลงนี้นะคะ ต้นไม้ที่อยู่ขอบๆนะคะก็สิต้นน้อยแน่ค่ะ คนก็สามารถดึงได้อยู่นะจ๊ะบางต้นก็ดึง2คน3คน4คนนะคะ
จ๊ะ
แล้วแต่ต้นน้อยต้นใหญ่นะคะมื้อนี้อีหล่าก็สิพามาเบิ่งไฮไลท์ของงานนี้เลยค่ะ ระหว่างกำลังพากันดึงพากันตัดอยู่นะคะ มันก็สิมีต้นหนึ่งค่ะ ที่มันเอนไปหาฝั่ง ข้างๆนะคะ แปลงข้างๆนั่นเพิ่นบ่ทันได้โละเด้อค่ะ เพิ่นยังกรีดยางได้อยู่นะ และเราจะทำความเสียหายให้กับแปลงยางเขาไม่ได้นะคะ
คะ
ก็คือว่า สิปั๊มต้นไม้ไปใส่แปลงของเพิ่นนี่บ่ได้เลยนะคะ เดี๋ยวสิมีการ กิ่งไม้หักอะไรแบบนี้คือไม่ได้เลยนะจ๊ะ นี่ล่ะค่ะต้นนี้ล่ะค่ะที่ว่ามันเป็นปัญหาอยู่นะคะนี้มันจะเอนไปหาฝั่งของเพิ่นเด้อค่ะเด้อเอนไปค่อนข้างเยอะนะคะแล้วลมก็แรงค่ะอีหล่าเลยต้องฟ้าวดับ
ต้น
โทรศัพท์ค่ะกำลังสิถ่ายคลิปวิดีโอนะคะ ต้องฟ้าวแล่นไปซอยเพิ่นดึงอีกค่ะ เกือบบ่ทันค่ะ ภาพของแต่ละคนนะคะ
เดี๋ยวลม
ที่ออกมามันก็สิประมาณนี้ล่ะจ้า
ต้นไม้ต้นนี้พี่น้องโอ๊ย เฮ้ยไม่ ไม่ เป็นยังไง โอ้ลมกะแฮง